How to ทดลองใช้ Cursor 3.5 AI ตัวใหม่ที่เคลมว่าฉลาดกว่า chatgpt4o และ Gemini Advanced อีกนะ จริงหรือเปล่างี้ต้องไปลองครับ
จากข่าวของ Blognone นะครับ บอกว่า Anthropic เปิดตัว Cursor 3.5 Sonnet นะครับ ฉลาดกว่า chatgpt4o แล้วก็ Gemini 1.5 Pro อีกนะ เฮ้ย ขนาดนั้นเชียว นี้เราต้องมาพิสูจน์นะครับก็เข้ามาที่ cursor.ai ได้เลยนะ ตรงนี้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ฟรีอีกแล้ว โดยเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาก็จะมีในส่วนของการป้อน prompt นะ แล้วก็มีในส่วนของการแนบไฟล์ต่างๆ ได้นะครับ ขนาดไฟล์ประมาณไม่เกิน 5 เมกนะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาป้อน prompt คำสั่งภาษาไทยกันดีกว่า ว่าเขาจะรู้จักอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ ผมก็ตั้ง prompt เป็นช่วยหางานวิจัยเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ 2024 ที่น่าสนใจให้หน่อย มาดูกันนะว่า Cursor 3.5 เขาจะทำได้หรือเปล่า โดยรวมก็ทำงานไวอยู่นะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันต่อครับ ป้อน prompt เป็นในส่วนของผลกระทบของเทคโนโลยี AI นะ มาดูกันว่าจะตอบได้ไหม ชื่องานมีวัตถุประสงค์ขอบเขต การวิจัย วิธีการวิจัย ประเด็นการศึกษา ความสัมพันธ์ของการวิจัยคร่าวๆได้เลยนะ ก็แอบว้าวอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองมาลองทดสอบอย่างอื่นดูครับ ผมจะลองให้เขาว่าอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ดูนะ ไม่รู้จะอ่านได้หรือเปล่าอ่ะลองมาดูกันนะ ผมช่วยอธิบายว่าภาพนี้คืออะไรและปัญหาคืออะไรนะครับ ภาพนี้เป็นภาพเอ็กซเรย์ MRI นะครับ จริงๆแล้วอย่างว่านะ ภาพนี้จริงๆมันมีตัวเลขเขียนไว้อยู่แล้วนะ แต่เขาก็คืออธิบายต่อได้นะว่าL2 กับ L5 คืออะไรนะครับ แล้วสาเหตุการปวดหลังคืออะไรด้วย ก็แอบว้าวอยู่นะเนี่ย ต่อมานะครับ ผมจะให้ Cursor 3.5 เนี่ย สรุปในส่วนของเนื้อหาของไฟล์เอกสารการสอนของผมไฟล์นี้ทั้งหมดเลยนะ มาดูกันว่าเขาจะสรุปได้จริงหรือเปล่า Cursor 3.5 จะสรุปไฟล์เนื้อหาของผมได้หรือเปล่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว Cursor เขาก็เริ่มในส่วนของการ summary แล้วนะครับ โอ้โห บอกว่าเป็นเอกสารประกอบการสอนนะ ในรายวิชาอะไรครอบคลุมเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆนะเขาจะสรุปมาให้ได้ประมาณนี้นะ เขาบอกว่า conversation reach maximum length แล้วนะครับ ก็อย่างว่าเนาะถ้าอยากจะใช้ได้มากกว่านี้ก็จำเป็นต้องสมัครสมาชิกกับเขาเป็นรุ่นโปรนั่นเอง ถือว่าเป็น AI ที่น่าสนใจตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ